โอ้ยโอ้ยเสียงมันสุดยอดโอ้ยหนีก่อนเร็ว นั่นแหละโกโกวาจัดการมันเลยมันมาอีกเพียบเลยท่าน โอ้ยเมืองไดโนเสาร์นี่นะ โอ้ โอ้ขยับได้ด้วยเหรอโอ้ อุ้ยพวกไซเรนเฮดมันเอารถโม่รถแม็คโครไปทำอะไรกันเนี่ยท่านดูสิไซเรนเฮดหัวปืนมันไล่ยิงไดโนเสาร์คอยาวใหญ่แล้ววะท่าน เฮ้ยมันแปลงร่างเป็นไซเรนเฮดหัวรถถังแล้ววะท่าน
โอ้โห
โอ้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องทันทันมาบ้านคุณยายโอ้บ้านคุณยายมีเหมียวด้วย สวัสดีบวย
ไอ้นุชอย่ามายุ่งกับฉันฉันอยากพักผ่อนเมื่อคืนฉันเที่ยวดึกไปหน่อยไปหาน้องเหมียวข้างบ้านมา
โอ้ทันทันเป็นคนเลี้ยงเหมียวเหรอเปิดเนอร์เซอรี่เลี้ยงเหมียวเหรอเนี่ยโอ้โหเอาตกปลาอยู่โอ้โหดูดู โอ้ยได้ได้ได้โอ้ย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 ตกใจตกใจ อุ้ยทัน เฮ้ยแต่แม่ได้ยินเสียงเหมือนไซเรนเฮดอะเฮ้ยไปไปดูหน้าบ้านเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วไปดูซิมันอยู่ไหน เฮ้ยทันอยู่นู่นนู่นเฮ้ย อุ้ยนั่นมันมัมมี่นี่นะทันเฮ้ย เฮ้ยสามเลยเฮ้ยทันอุ้ยมันมานู่นอีกอ่ะอุ้ยเดินตัวสูงใหญ่เลยอ่ะเฮ้ย โอ้ยน่ากลัวมากเลยอะทันโอ้ย อุ้ยทันดูนู่นสิมาอีกตัวแล้ว โอ้ยเสียงมันดังเหมือนกันเลยโอ้ยโอ้ยเสียงมันสุดยอดโอ้ยหนีก่อนเร็ว เฮ้ยเฮ้ยทันระวังระวังเฮ้ยทันดูนู่นสิโกโกวามาช่วยเราแล้วเย้ นั่นแหละโกโกวาจัดการมันเลยหลายนักเจ้าไซเรนเฮดเฮ้ยต้องโดนโกโกวาจัดการซะหน่อยแล้ว สุดยอดเลยโกโกวา แย่แล้ว มันมาอีกเพียบเลยท่าน แล้วอย่างนี้โกโกวาจะทำยังไงเนี่ยเอ้ย เฮ้ยท่านดูนู่นสิ อุลตร้าแมนมาช่วยโกโกวาแล้ว เย้ อุ้ยสุดยอดเลยอุลตร้าแมน สู้ๆอุลตร้าแมน
สู้ๆอุลตร้าแมน
อันมันเลย ขอบคุณนะอุลตร้าแมน บ๊ายบาย อุ้ยทานดูนู่นสิ โกโกวาไปส่งไดโนเสาร์ให้เราแล้ว เย้ บ๊ายบายโกโกวา เย้ โอเค โอ้โห ทานมีแว่นหล่ออ่ะ โอ้โห โอเค ฝากทุกคนกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันกับแม่ติ๊ก ได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายไดโนเสาร์ แล้วเจอกันใหม่นะ ดูสิ ตอนนี้แม่อยู่ที่ไหน โอ้ มีไดโนเสาร์เพียบเลย โอ้ย เมืองไดโนเสาร์นี่นะ โอ้ มีไดโนเสาร์คอยาวด้วย โอ้ ดูหาง นี่ หางของเจ้านี่นี่เอง โอ้ ท่านจับหางเลยนะ ท่านจับหางไดโนเสาร์เลย อุ้ย มันร้องแล้ว มันร้องแล้ว ท่านจับหางมันร้อง <laughs> โอ้ ขยับได้ด้วยเหรอ โอ้ ท่านไปจับหางมา มันร้องเลยอะ โอ้ โอ้ นี่นี่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่มันกินต้นไม้อยู่นี่ มันกินผักอยู่ตรงนี้ โอ้ โอ้ย นี่กำลังจะออกมาจากไข่เลยเนี่ย นี่ มาดูของเล่นแล้วค่ะทุกคน โอ้ ดูดิ ไดโนเสาร์เพียบเลย ก๊อตซิลล่าก็มี ท่านไปหารถแล้ว อุ้ย แม็คโครท่าน โอ้ รถยก รถเครนเพียบเลย อืม เพียบเลยอะท่าน โอ้ โอ้ โอ้โห เราเปลี่ยนมาดูไดโนเสาร์ตัวเป็นๆแล้วท่าน ไดโนเสาร์คอยาวเดินกันเยอะไปหมดเลยอะ
ใช่แม่
แม่ชอบมากเลยอะไดโนเสาร์คอยาวอะ
ผมก็ชอบ
อุ้ยพวกไซเรนเฮดมันเอารถโม่รถแม็คโครไปทำอะไรกันเนี่ย
โอ้โห
มันร้ายกาจอ่ะมันต้องทำแผนชั่วร้ายแน่ๆเลยอะทัน รถถังก็ยังมีด้วยอะเฮ้ย ดูสิพวกไดโนเสาร์คอยาววิ่งหนีกันใหญ่แล้วอะทัน ทันดูสิไซเรนเฮดหัวปืนมันไล่ยิงไดโนเสาร์คอยาวใหญ่แล้วอะทัน น่าสงสารอะวิ่งหนีกันอุตลุดเลยอะ อุ้ยทำไงดีอุ้ยสงสารไดโนเสาร์คอยาวอะทัน
โอ้โห
โหไซเรนเฮดหัวปืนมันร้ายกาจมากเลยอะ
ไปนี่
เล่นไล่ยิงไดโนเสาร์แบบนี้ไดโนเสาร์พากันวิ่งหนีดูสิไม่รู้จะไปหลบที่ไหนได้หนีกันใหญ่แล้ววะทัน โอ้โหขนาดไดโนเสาร์ตัวที่มาอยู่ในหมู่บ้านมันยังตามมายิงอีกอะทัน ทันแม่ว่านะถึงเวลาที่เราต้องช่วยไดโนเสาร์แล้วล่ะไปเอาปืนมาเร็ว จัดการมันเลยยิง เฮ้ยเฮ้ยสู้ไม่ไหวทันเฮ้ยมันยิงเรามามาลบลบก่อนเร็วมาเร็วเร็วเร็วมันยิงเรามันยิงเรา ไปเร็วเร็วเร็วหนีขึ้นข้างบนเร็วเร็วเฮ้ยระวังระวังระวัง
ไม่รู้สิ
เฮ้ย รถถังมาจากไหนเนี่ยหุยน่ากลัวอย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือของเจ้าไซเรนเฮดอะ ฝีมือเจ้าไซเรนเฮดนี่เองอะทันเฮ้ย เฮ้ยมันแปลงร่างเป็นไซเรนเฮดหัวรถถังแล้ววะทัน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบเดี๋ยวมันยิงเราเดี๋ยวมันยิงเรา
ตอนนี้กูกลัวมา
อุ้ยโกโกวามาแล้วเย้ อุ้ยเหมือนมานู่นอีกตัวแล้วโกโกวาจัดการมันเลย นั่นแหละนั่นแหละหุยโกโกวาสุดยอดเลยอะทัน เย้สำเร็จดูดิทันโกโกวาไปส่งไดโนเสาร์แล้วเย้ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องธันธันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทันไปดูดิเดี๋ยวเข้าไปดูอุโมงค์ไดโนเสาร์สิโอ้ไดโนเสาร์เพียบเลย โอ้บ๊ายบายนะไดโนเสาร์โชคดีนะ